เวลาไอ้นิวกูก็ฟ้องอ่ะบอกแล้วแค่นั้นแหละ
ไม่อยู่ในจุดลงนี่หว่า
มันอาจจะเขียนไว้ก็ได้ไอสัตว์
อย่างนั้นล่ะ
ก็เขียน
ไป buggy กูไป buggy
ไว้กูไม่เห็นถือว่าไม่ได้เขียน
ไหนวะกับกู
ไปแล้วไปขวาไปขวานู่นเห็นเปล่า
โอ้
ขวาไกลๆเลย
ลงหลุมมานะในหลุมมันอ่ะ
เออขวานู่นเลยไกลเลย
ไอโบแจ้งมั่วดิ
หัวเหี้ยอะไรกูก็บอกมันอาจจะกลลง
แย่งเสียดิไอ้เหี้ยกูอย่างชอบเลยนี่ไงเป็นไงตัดล่มไอ้สัตว์รถอย่างเร็ว
โอ้ นี่ไง กูก็ตัดล่ม
ไอ้เหี้ย
ลงได้กูเอง
เอลโพโต้สองตี้
ไหนๆก็ทำได้แล้วไปแย่งรถร้อยมันไหมเพื่อน
เมื่อกี้กูก็ตัดล่มลงมาเมื่อกี้โคตรเฟี้ยว
เออไอ้เหี้ย
เก่งกันขึ้นมาทันทีไอ้เหี้ยแต่ละคนในสัตว์เอ้ย
เป็นแม่เก่งกันแล้วเกินยันแม่มาเจอของจริงหน่อยพี่ไอ้เหี้ย
<laughs>
โบโบแม่งกระจอกว่ะ ครับพี่
ใช้เรือปะ
เหลืออะไรเฮ้ยตั้งใจซ้อมดิ
คนละล่างไอ้สัตว์
วู้
ไม่มีเกาะ
เกาะสามเหลือ
เอาหมวกให้กู
เอ้ยเกาะสองเหลือ
กูจะได้ไปดูยุทธศาสตร์เย็นลูก
โยธาศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าว
ยิ่งใหญ่
โอเคเราจะไปทางไหนเป็ดเพื่อน
และทุบหม้อคราว
ก็เหมือนเดิมว่ายุทธศาสตร์พี่อ่ะ
ก็ไปที่เดิมแหละ
ฝั่งซ้ายเนาะไม่เอาขวาใช่ไหม
ฮะ
ไปซ้ายมันมีสองฝั่งนะ
ก็ ไปอย่างนี้เหมือนเดิม
แต่ขวาไม่ใช่ไม่
เอาไปเวนู้นใช่ไหมอ๋อโอเคฉันก็สบายกูขาด
ขวา
first aid เอ้ยกูขาดยาน้ำนะแล้วก็มี AK ขาดปากปืน
ต้องมาส่องเปกเดอร์
ขอมอไซค์ผมแป๊บเดียว โอ้เอสอาร์แม่งลืมล่ำเลยว่ะเพื่อน
เมื่อกี้เปกาโดกูเห็นบินไปสองตีแต่ว่าอาจจะไม่ได้บวกกันอาจจะลงข้างนอก
แม็กดำเหลือ2อันครับแม็กดำเหลือ2อันครับ
กูจะดูมันออกหรือยัง
คุณ3เหลือ2อันครับ
เอา เมาคีรอสด
เฮ้ยตั้งใจซ้อมดี
ที่ไม่ยิงกับใครอ่ะเอ็มเต็กปะ
ไม่รู้ขาเชคานเฮ้ยขึ้นรถดิไอ้โบ
เฮ้ยบ้านไหนมีน้ำมันปะ
มี buggy อยู่ข้างหน้าบี
ไม่กูจะเติมมอเตอร์ไซค์
มันไม่มีดิเฮ้ย
ไม่เป็นไร
เออ
เอาที่อื่นได้
ตรกนั่งมันออกมาให้ มีเพิ่มแม็กให้อันหนึ่งยาไม่มีเลยยาศูนย์
เฟ
ยาสอง
สสามสมก
เป็ดเล่นปืนอะไรอยู่ปืนสองอ่ะ
มินิ
มาเปลี่ยนกู
เดี๋ยวให้เปลี่ยนก็ได้เพื่อน
ลำว่างเราไปแตะเขาได้ก่อนเขานี้เคลียร์แล้ว
รีบไปนะข่าวว่าเดี๋ยวไม่ได้ถ้าไม่
ส่อง
เอ้ย
รีบอ่ะ
ให้อยู่
มาเลยสามคน
ส่องให้อยู่ส่องให้อยู่หลุม
มาเลยสามคน
ไปเช็คก่อนไหมสลัมก็ว่าง
ขับอย่างนี้
ไปอย่างไว
สลัมว่างหลุม
ไปอ่ะ
ไปแข่งระดับโลกไหม
ก็ไม่เห็นใครกูมุกตามมานะ
เลยพี่ ต้องห่างอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
มีกระบะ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 ไอ้กระบะดรอป
กระบะรอบอยู่กลางเขา
มาพี่กินมาผมอ่ะไอบีมึงไวมากระวังด้วย
เอาสาม มันเคลียร์แล้ว
เออเผื่อมีไอ้เหี้ย
ไม่ ฟังนะไปเอาโกดังพีไว้ก่อนเลยนะไปกระโดดมันยังอยู่มันไม่ได้ออกกันมันซัดกันอยู่เนี่ย
โอเค บีมรอบนเขาก่อนถ้างั้นรอพวกกูไปรวมก่อน
มันระเบิดใส่กันอยู่เลย
เออรอพวกกูไปรวมก่อนบี
ลงทับกันเหรอ
ได้ลงทับกันผมเห็นมันที่สอง
ใช่มันลงทับกันเนี่ยระเบิดอัดกันอยู่เนี่ยเป็น PG กับ
นี่ไง
FTG เนี่ย
เฮ้ยไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่า
เหี้ยอะไรวะ ไอ้โบมารับไอ้โบ
กูไปหลุมเลยนะเป็ด
เนี่ย ไอ้สัตว์สองรอบแล้วนะ
ระวังด้วยนะเพื่อน
อะไรรถพี่ป้อมเหรอ
คนเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่กูว่ากูซื้อหลุมเลยดีกว่า
ช้านะพี่กินป้อม
ไม่กูกับไอบีน่าจะถึงไล่เลี่ยกัน
เดี๋ยวพาพี่ไปส่งรถกระบะ เลยเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มอเตอร์ไซค์ drop อีกคันนึงไปเอามาได้นะ
โอเคเดี๋ยวให้พวกพี่กินไม่เอา
กูมีรถแล้วนะครบแล้วนะ
เอามอไซค์ไม่เอาเหรอ
จะใช้มอเตอร์ไซค์ก็ได้เดี๋ยวกูลงไปเอาเองงั้นแล้ว
เป็ดซื้อหลุมเลยเพื่อนซื้อหลุมเลยซื้อหลุมเลย
ดีไหมเพื่อน ไปเดี๋ยว
กินรวมผมกินรวมเพื่อนนะผมลงไปเอามอเตอร์ไซค์
กำลังไปกำลังไปกำลังไป เฮ้ย
โอ้แพงว่ะหลุม ซื้อไม่ได้ว่ะบียืมตังค์กันเด
เอ้ยไอ้เหี้ยเงินเดือนเป็นล้าน
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เป็ดเอาของไปดีกว่า
นะ
คูณอ่ะมันใช้คูณอะไรอยู่
คูณ3มาดิ
เอาคูณ6ไป แม็กดำมียัง
มีแล้ว
ครบยัง
ครบแล้ว
โอเค
ต้องรอเพื่อนว่ะ
กำลังมากำลังมาจะถึงแล้ว
เหมือนเดิมนะพอชนโกดังเสร็จปุ๊บเราก็ไปชนนู่นต่อ
เดี๋ยวของที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปเทกันในบ้านนะเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน
ไปก่อนเลย
ไอ้เป็ดสโมกเยอะปะ
มีไม่มีเลยเพื่อนศูนย์ใช่
ป้าเคลียร์แล้วใช่ปะป้าข้างล่างเคลียร์ใช่
กูก็ไม่มีเลย
ใช่น่าจะเคลียร์โกดังกูน่าจะเคลียร์
ปะโอเค ป้าข้างล่างดิป้าข้างล่างดิ
บ้านล่างไหนอะ
บางครั้งกูส่องไปแล้วมันไม่มี
บ้านหลุมอ่ะ โอเคตามนั้น
ถ้ามีมันต้องใช้รถแล้วเพื่อน
รู้เรื่อง
ระยะเวลามันนานเกิน
ถึงแล้ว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 
รอโบเหินขึ้นมาก่อน
สามคนก็ได้ปะ
ไป
ไปเลยนะ
พี่กินจอดขวาสุดพี่กินต้องจอดขวาสุดของพวกผมนะ
อ่าอ่า
เพราะพี่บังเกอร์ใหญ่สุดแล้ว
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
ลองนะลองนะ
ดูซ้ายให้
โอ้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 
ให้เคลียร์เพื่อน
มี
ลองมันยาวด้วย เช็คจะเป็นแบบเมื่อกี้อีก
ในบ้านยาวกูอยู่
เพื่อน
โกดังอ่ะได้มาหมดแล้วเนี่ยแม็กดำอีกเนี่ยเนี่ยกู drop แม็กดำตรงนี้พร้อมคูณ3
กิบแท่ง
นี่ มันเลือกเอา
กูขาดชิดแพดกับพวกยาเฟรด
เฮ้ยมีแค่หนึ่งแต่ร้านมีแค่หนึ่ง
น้ำแบ่งไอ้เฟิร์สเอแบ่งได้น้ำแบ่งได้
เนี่ยไปส่องต่อไปเพื่อน
แล้วหนึ่งเพื่อนขอเก็บยาก่อนได้วะ
ครับเรื่องบอก
first aid ศูนย์เลยอ่ะใครมียาให้บ้างอ่ะขอ first aid เลย
กูสามกูสามกูสาม
มา
เดี๋ยวพักกันดีกว่า
มีไหมเอายามาให้หน่อย
เนี่ยมาหาเราวิ่งมาหาเราวิ่งมาหาเรา
ไปเดี๋ยวมึงเดี๋ยวใครสักคนมูไปพร้อมกูเลยก็ได้
เดี๋ยวบอกเลย
มาแล้วไปแตะเนินหรือไง
เหมือนเดิมอ่ะ
ไปเรื่อง
งั้นก็บูมหมดเลยบ้างอย่างเงี้ย
มูหมดเลยพี่มูหมดเลย
จริงๆจริงๆไอ้เป็ดอ่ะเอ้า
หมดเราชนเลยก็ได้
ว่า
เฮ้ยรถกูหายไปไหนวะ
ไม่รู้
มาไปอยู่ข้างโกดังกันแหละ
รถมาหลัง
หลัง
กูได้ยินเสียงรถแรง
เกือบชน
ขึ้นหลุมเราขึ้นหลุมเราเฮ้ยมีคนวิ่งเนี่ย เราต้องเข้ามาข้างหน้าให้ไวเป็ด
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
ไม่มีคนไม่มีคน
เข้าเลยชนอีกเข้าเลย มาพี่มา
ไอ้เป็ดเดี๋ยวกูรับเป็ดเอง
ไปพี่ แม่งเกือบตายแล้วไอ้ตัวนั้น
ได้มาแล้ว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 ได้ชั้นหนึ่งแล้ว ได้ชั้นหนึ่งช่วงหน้าแล้วนะตอนนี้ เฮ้ยลงมาก่อนนะ
เอา
ข้างหลังยังไม่ต้องเปิดประตู
เข้าใจ
มาบีมา
ว่าได้บ่ว่าได้ว่าได้
กูรอชั้นหนึ่งอยู่กูรอชั้นหนึ่งอยู่
ได้แล้ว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 
เคลียร์
มา
บีบริวตรงระเบียงนะค่อยเก็บก็ได้
ห้องหลังห้องหลัง เปิดได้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 กูดิ
ขอพุ่ง
ขวา
ไม่มี แต่บ้านสดหมดแล้ว
แม่งมายังไงไว้พวกเฮียน
มันวิ่งขึ้นมาจากเปกาโดเว้ย
เรารีบรูดบ้านบนไหมรีบไปเคลียร์ไหม
มา
ไถเรื่อยๆเลยดีกว่าไป
เกาะ
ไปแค่สามต้องมีคนดูหลังให้เป็ด
เสาเราคน
กูเอง
ไปดูที่อื่นไว้
โอเค
ให้เป็ดดูที่อื่นไว้เปล่า
เอามา
ไม่กูต้องมาดูข้างหน้ากูต้องมาดูข้างหน้า
ไปเคลียร์บ้านแค่สาม
ไม่ให้มาดูข้างหน้า
เดี๋ยวกูดูหลังให้กูดูหลังให้กูดูหลังให้
โอเคโอเค
ปีมากู
โดนยิงมาจากไกลๆเลยไกล
รถเรา
ไกลมาก
มากๆ
เซฟหมดแล้วใช่ปะวะ
เต็มให้ดีดีกว่าเดิมก็ได้พี่กินเคลียร์บีเคลียร์
ไม่เอาเดี๋ยวขับรถ
โอเค
มูฟเลยกูว่าเรามูฟไปเนี่ยสองกักสองสองไปก่อน ไป
บีเบอร์
โอ้ย เป็นเฮียอะไรอะเย็ดแม่
ไปดูเลยเหรอ
ตรงระเบียง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อิฐใหญ่อ่ะ
กูก็วิ่งไปฆ่าแม่งเลยนี่เอาไปดิ
กำลังวิ่งกลับไปเอารถ ล็อกให้กูหน่อยได้ปะกูจะโดนยิง
โดดยิงนี่
ได้แล้วฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
ใช่
เป็นในเป็ดไปไหมเพื่อนมึงกับโบ
มึงกับกูไปดีกว่าเป็ด
ไปเลย
กูกับพี่กีนต้องเซ็นรถไว้หลังบ้าน
มัน ยิงเหงาเฮี้ยงหนาวใช่ไหมเชือดแม่งทิ้ง
ตอนนี้เราเป็นมอเตอร์ไซค์เหลือ2 คันนะ
ใช่เมื่อกี้หายไปคันนึงรถใหญ่อะยังอยู่ปะ
อยู่พี่อยู่พี่
ระวังมอเตอร์ไซค์โดนเจาะ
ไป
พี่กินเอารถกระบะมาเก็บข้างหลังพี่
เอาไว้ข้างหน้าใช่ไหม
เนี่ยใช่มาไว้แถวเนี่ยพวกผมอ่ะมันมีโบสถ์ยิงมาเมื่อกี้
ชนบ้านข้างล่างก่อนได้ปะเป็ด
ระวังโบสถ์เจาะ
ฮะ
ชนบ้านข้างล่างก่อนไหม
เฮ้ยแบรนด์ริวพี่กินเก็บยังพี่
ใช่เฮ้ยไอ้เฮียมาแล้ว
มีแล้ว
ซ้ายแล้วมานะเพื่อน
ไอบีมองเขาเพื่อนก่อนนะ
ไม่ใช่ไม่ได้มอง
เห็นแล้วมันเพิ่งอะไรมันเพิ่งอะไร
ไม่ได้มองไม่ได้มองไม่ได้มอง
กูมาช่วย
ได้
อยู่บนเขาอยู่บนเขามาจอดเช็คมาจอดเช็ค ยิงให้กูยิงให้กูให้กูให้ อะไรเช็คกู
มันอาจจะชนพวกผมนะ standby รอด้วย
ชนแน่ ไม่ได้เก็บมอเตอร์ไซค์นะเป็ด
เออ
ต่อยังไม่โดน
มันจะขึ้นเขากดหัวเรา
สองคันไว้สองคัน
จอดบนหัวเราเลย
จอดวิวรถอยู่บนเขาสองคันเลยกระบะแล้วก็รถดอม
ไป ลงไปพี่กิน
เรามา
รอพี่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 รออย่างนั้นแหละ
มึงขับมามึงขับมากูขับมากู
เผื่อมัน move เผื่อ move มันมีสิทธิ์
มาจะมุฟต่อมาจะมุฟต่อ
move
ไป
ไม่ move ไม่ move ชนแล้ว
ละชนบ้านข้างบน
บ้านขาว
ชนไหนกูชนไหน
มึงชนบ้านกูชนบ้านกูกับบ้านเป็ดชนได้
มันชนมาร์คสี่ใช่ไหม
ใช่มันชนบ้านขาว
ใช่ชนข้างบน
ไอบีมันอยู่กับเรานะ
อันนี้เพื่อนมันมั้ง
เพื่อนมันเพื่อนมันเพื่อนมันใช่ใช่
เอาแม่งไหมถามแค่นี้แหละ
เอาดิมันอยู่บนไง
ให้กูจอดไหน
ก็จ่องกูนี่แหละ
ตัวพวกกูเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยมันอยู่บ้านขาวนะ
ปวดหัวเลยนะพี่เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนไปบ้าน
ระเบิดมาอู้ไอ้เหี้ยเอ้ยระเบิดกำมาได้อยู่รอดไม่เป็นไรเปิดประตูไว้หน่อย
อ่ะรอแป๊บ ดู
ไม่รอดแล้วไอ้เหี้ย
มึงไม่จอดหลังบ้านกูอะตรงกูอะ
จอดหลังบ้านมึงมันจะไปต่อไม่ได้ไง
ไม่ก็
มันแบบว่ามาถึงรถอะ
มันอยู่บ้านขาวไงเพื่อนมึงรักษาชีวิตมันดิ
ไม่แล้วมันอยู่ข้างบนหัวมึงอ่ะเออ
รอเลย
ตัวนะสองนะ
สองน่าจะสองนะทางนี้
สองยังต่ำสองยังต่ำ
เออที่กูเห็นนะคือสองเว้ยรถกระบะกับรถดอมฟ้า
แล้วมันลงมาที่กี่คันอะเฮ้ยสายบ้าน นอกบ้านนะด้านฝั่งซ้าย
นึกออกนึกออกไอ้บ้านขวามีบ้านขวามี ตัวครับ
ก็เสียเปรียบแม่งเลยไอ้เฮีย
ชั้นสองไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรมันไม่ได้เสียเปรียบเลยเอาจริงๆอะถ้ามัน
มันก็ลงมาไม่ได้
ใช่มันก็ลงมาไม่ได้
หลบก่อนความยาให้เต็มก่อนค่อยวัดไป
เราแค่รอเว้ยเราแค่รอ
ผมไว้ก่อนแล้วกันติ่ม
โอเคให้วัดปะให้วัดเปิดออกปะ
ก็ไม่ต้องก็ได้พี่เดี๋ยวมันก็ออกไปเองถ้าวงมันไปไกลๆอ่ะถ้าเราอยู่มันก็อยู่
โอเค
เพราะว่ามันยึดเข่านี้ได้อยู่แล้วอะ
เออเดี๋ยวมันก็ไปเอง
โอเคงั้นพี่ไปเล่นในห้องสองให้
มันต้องขึ้นไปส่องต่อเพราะวันนี้วงยังอยู่กับมันอยู่ไม่แน่มันอาจจะซ้อมไฟเพื่อนมันอาจจะเข้ามาใส่
ก็ให้มันมา
มีโอกาสอยู่
ได้สูงเพื่อนมาอยู่บ้านข้างหลังคนหนึ่งระวังด้วย
ก็ให้มันมากูมีระเบิดไฟ
ก็มีระเบิดไฟขึ้นรถแล้ว
แต่รถกูใช้ได้ต่อนะที่กูมาจอดไว้อะ
แต่กูมองฝั่งอื่นให้มองทางที่เรามาให้
เก็บรถเก็บรถมาเก็บรถเฉย
บ้านนี้มีคนละมาสี่ บ้าน
ระเบิดไอ้ที่นี่ก็เยอะจังนะ
ระเบิดเยอะเหมือนกันนะพี่มีสี่ลูกอ่ะเอาปะใครโพสปะ
ผมมีแล้วผมมีระเบิดไฟ
ผมมีไฟสาม
เราสามารถเล็ง mark 3ได้ป่าวะไม่ได้เลยป่ะ
ยังได้
เล็งเพื่อให้รู้ว่ามันออกหรือไม่ออกอะ
ได้พี่ดูได้
อ๋อยังอยู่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  ถ้าติดหัวนะไอ้สัตว์ ไปเลยนะน่ะ บ้านเก่าเราอะที่ออกมามีคนนะมีคนอยู่
เพื่อน
บ้านนี้ต้องออกบ้านนี้ต้องออกต้องรู้ว่าไปไหนมาสี่อ่ะ
เรา
แต่พวกที่นี่อาจจะมุดไปต่อก็ได้ไอ้ที่ที่เรา
ดูให้ ดูให้
มาสี่มีโอกาสมาเล่นอย่างนี้อยู่ โอกาสแทงมาเล่นแค่เนิน กูว่ามันน่าจะเอาพวกมึงสุดนะเพราะว่าบ้านมาสามมันถ้ามันกูว่าเผื่อมันอาจจะไม่ทิ้งเพื่อถ่วงหลังแล้วก็เล่นคุมอย่างเงี้ย
เออ
น็อก
ไป
อันนี้ที่ไหนเพื่อน
บ้านเนี่ยบ้านเนี่ยบ้านหลังเนี่ย
ข้างหลัง
บ้านสามเอ้ยอยู่สองชั้นอยู่สองชั้นกลางอยู่สองชั้นกลางไฟเยอะพี่โบ
แจ๊บหัวแตกนะ
เอานะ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 
ไฟเยอะไฟเยอะไม่ดิไม่ดิ ไฟอะระเบิดไฟอะ
เออมากูมีกูสองลูก
ไป
ไปชั้นหนึ่งด้วยไปชั้นหนึ่งด้วย
เดี๋ยวสอง
ไปแล้วหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวสองไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปฆ่าเพื่อนมันให้
ไอ้โบเอาขวาได้ไหมโบตามอยู่กูตามอยู่
มา มาเลยมาเลย
ระวังหน้าต่าง
ที่บ้านเหรอโบ
แล้ว
มันโดดออกไปข้างนอกหรือเปล่าระวัง
แปดขึ้นชั้นสอง
ระวังมันโดดไปอยู่
ไม่จะสมมติว่า
เชื่อบ้านเชื่อบ้าน
ข้างล่าง
มี
โอ้บ้านบ้านบ้านกูเด็ดให้กูเด็ดให้
เห็นเลย
เงียบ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 
เพื่อนมา
สวย
หมด
สวยหมดแล้ว
หมด
หมดแล้ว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 
โอ้โหอย่ารีบสมองก่อนเตะให้โอ้ใจเย็น
ไม่มีสโมกพี่กิน
กูมีไม่ต้องรีบ
เอาคานมา
ปั๊มยาปั๊มยาไปมันไม่มีใครมาชาร์จเราจังหวะเนี้ยระวังแค่ mark สี่อะเป็ด mark สี่อาจจะมาชาร์จเรา
หลบสมองนะเก็บสมองเลย
ดูให้ดูให้
เดี๋ยวพี่คาเข้าบ้านก่อนก็ได้บอกไม่ต้องรีบเอา safe ดีกว่า
คานเข้าเลยพี่คานเข้าเลย
เออตัวให้ก่อน
mark สี่หายเนี่ยมาแล้ว
เงียบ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 
mark สามเหมือนกูเห็น
ถึงแล้ว
ไปกูดึง
เป็ดแม่เป็นขบวนเลยมึงรอไหมรอแบบโล่งๆเอ้ยไม่ใช่มึง
ตัวโบอยู่ในมาร์คสาม
เรื่องเห็นแล้วเห็นจอเป็ดแล้ว
อุ้ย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 
ผมเจ็บ
มาดิเฮีย
ไอ้เหี้ยอารมณ์ไหนวะ
ไอสัตว์อยู่ดีก็หันมาสวนเฉย
ไอ้เหี้ยเฉยจริงไงเนี่ยเฉยจริง ส่งเป็ดขึ้นไปข้างบนไหม
เดี๋ยวพึ่งดีกว่าเดี๋ยวพึ่งดีกว่าเดี๋ยวพึ่งดีกว่าเสี่ยงกูกลัวตายเออ
รอใช่ไหม โอเคเออ
เฮ้ยตอนนี้รถเป็นยังไงบ้างเรามีรถใช้
รถผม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 พึบเลย
รถมันอ่ะรถมันอ่ะ
โอเค
รถมันอ่ะแป๊บนึงนะ
เฮ้ยใครไม่มีสโคปไกลเปล่า
แต่มอไซค์เราก็เหลือ2 คันนะอย่าลืม
ไม่มีครับไม่มี
อันนี้ มีคุณแปดนะเว้ยมึงเอาเปล่า
ไม่กูมีแล้วกูมีแล้วแต่ตรงนี้มีพึบเลย
กูเก็บออปชั่นขอเก็บออปชั่นหน่อย
เฮ้ยยังไม่มีใครดูนะมาสามมันจะวิ่งไปตีเผื่อได้
เออ
โอเค
ลาฟรี
ดูให้ดูให้ดูให้
ฝากหน่อยนะ
ดูให้ดูให้เนี่ยเจอละ
ตีจริงด้วยตีจริงด้วยมาสามวิ่งไปตามเส้นเงินเลย ตอนนี้อยู่ประมาณนี้แล้ว
ซ้ายยิงพี่ระวังด้วย
ระวังบอกระวัง
ผม save
ติดหัวหน่อยว่า เจ็ดแม่
เป็ดระวังสไนนะ
เดี๋ยวนะ
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
ดีมาก
เออหัวแตกหัวแตก
เฮ้ยโดนหัวโดนหัวโดนหัว
เอากูยิงอยู่ยิงอยู่
เออน็อกน็อกน็อก
โอ้ย อ้าวไอ้เหี้ยไม่ของเรา
เออไม่ไรตาได้เอ้าไปแล้ว
ไหนอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยิงแล้ว
<laughs> ไอ้
รถมา
รถมา
เหี้ย
มือ
ทางไหนรถมาทางไหน
ไปเล่นบ้านล่างคนนึงเพื่อกู้มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาทีละคันได้นะ
ขวามือแถวนี้
ฟังเดี๋ยวพอวงเปลี่ยนอะไปชิดนี่ก่อนแล้วส่องข้างหน้า
โอเค
มาเซ็ตรถก่อนจัดรถก่อน ไป
เอาไป
เฮ้ยบ้านสวยนะเป็ด
บ้านไหน
บ้านเราเนี่ย
บ้านเราก็สวยนะ
บ้านเราสวยนะ
เฮ้ย หลังยิงนะ
เล่นที่หลังสุดได้อยู่
ได้
โอเคโอเค
ไอ้พี่กินมา
เล่นช้าได้เล่นช้าได้เพื่อน
ไอ
สุดท้ายเราจะเป็นไฮกราว
ไม่ต้องเซ็ตรถก่อนแบบจะให้ออกไปอ่ะ
ต้องเตรียมออกอ่ะพร้อม save อ่ะ
เดี๋ยวเอง เอาให้กูได้
อ่ะเดี๋ยวกูขึ้นมาทั้งสองตัวให้แป๊บนึง
ดูให้
อ่ะดูได้มึงกูดูได้
เฮ้ยไอเฮียเอ้ยไอบีมึง ไม่น่าพูดเลย
ทำไมวะเพื่อน
เหมือนเดิมไอ้เฮียถ้าเกิดกูเขาเรียกนะ มึงต้องอย่าเล่นคำถามถามตอบกับกูเว้ยไอ้เหี้ยแม่กูว่าหลุมนี้ยังไงก็ดีกว่าถ้าวงต่อไปถ้าเกิดเราออกอ่ะ
พร้อมเอาละ
ต้องไปดูต้องไปตามแผนที่ว่าไว้ก่อน
ไป
มา
มึงเข้ามาฝั่งพี่ก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวออกไปไหนจะออกไปมันยิงอยู่ไกล
มาพี่กิน
ไปบอ
อย่าลืมยังมีที่เศษอยู่นะ
เข้าใจ
ขวา
ได้เลยเพื่อน
เนี่ยมันน็อกแล้วมึงน่าเช็คฟรี
ไม่มีหลุมอ่ะ
แล้วลงไปนะ
ลงหลุมที่เคยเล่นกันนั่นแหละ
อ่า
หลุมลึกหรือว่าหลุมที่มึงเคยบอกกู
หลุมที่ก่อนผิด
หลุม
หลุมที่ safe สุดของไอพีอ่ะ mark หนึ่งเป๊ะๆเลย
หลุมกูอ่ะ
มุม mark หนึ่งเป๊ะๆเลย
เอา
เฮ้ยแต่หลุมนี้ก็ได้ป่าวะเพื่อน ไม่พวกมึงอยู่ไปก่อนนะกูแค่มาดูเฉยๆกูแค่
เรื่อง
หลุมนี้ก็ได้เป็ดแต่ว่ามันเปิดหลายมุมเกินไปยังไม่ใช่วงนี้เพื่อน
อยากรู้ มันไม่ใช่วงนี้นะ
รอวงนี้บีบจบอ่ะมึงเล่นได้เลยเพราะเข่านี้จะอยู่ไม่ได้ป่าน้ำเงิน
ได้ลงไปเลยเพื่อน
เอาลงเอาหลุมลึกกันนะไอ้พี่กินมา
เออพี่
ลองดูก่อน หลุมนี้ไม่ได้นะ
ไป
มันเปิดทุกมุมเลย
ไม่เอา ถ้างั้นเอาหลุมลึกเลย
ใช่มันยังไม่ใช่วงนี้แต่วงกำลังจะบีบป่าน้ำเงินลงแล้วเป็ด
ตัดกัน
เอามันขาวด้วยพี่กิน
ดูแล
ดูขาวให้แค่นั้นนะ
โอเค ตายไม่ได้ไม่ได้บ้าน
ร่ว มด้วย
มาเลย
รอดูวงเปลี่ยนนะถ้าวงเปลี่ยนไปเล่นตรงที่พี่อยู่เมื่อกี้
เรื่อง
เฮ้ยระวังนะน่ะเข้าไปลึกเกินนั่นน่ะโดนเราโดนเนตนะต้องมาอยู่หลุมพี่นี่หลุมพี่เนี่ย
ที่กูถามมึงอะว่าหลุมลึกนี้เลยหรือว่าหลุมที่มึงเคยบอกกู
ก็คือหลุมนั้นน่ะแบนไว้แบนทิ้งไว้
โอเคงั้นไม่เอาหลุมนั้นแล้วนะ
ใช่ใช่มันโดนระเบิดมันโดนระเบิด
จำไว้ว่าหลุมนี้แค่นั้นจบหลุมนี้คือหลุมนี้เท่านั้น
ระวังตรงนี้เห็นหัวมึงแต่มันเล่นยากมาก
เอา
เลย
จากไหน
ขึ้นมากูสวนให้
ข้างหน้าเนี่ย
จากบ้านเดินออกมา
มาไปได้
ระเบิดไปลูกนึง
เออ
ไม่ถึง อ้าวไอ้ลูกนี้ลูกไหนไม่รู้
อ้าว เฮ้ยไม่มันหัว
ไป
เงียบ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 
บนหัวมา
เออ
นั่นแหละเป็ด
เออ มันน็อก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 
มันน็อกหนึ่ง
ไล่ตัวหนึ่งตัวหน้าใกล้อะโคตรเจ็บเลย
มันล็อกสองนะมันล็อกสองแล้ว
อ๋อน็อกต่อแล้วน็อกต่อแล้วตัวที่กูยิงเจ็บมันน็อกแล้ว
กูชุบได้กูชุบได้กูชุบได้
เออมันตายแล้วมันตายแล้ว
โอ้โหยัดแม่จะแตกอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มัน
วงเปลี่ยน mark 3บิวได้แล้ว
โอเค
ใช่ปะวะ ได้อะมีรถสองคันอะว่าบิวได้
น่าจะได้นะ
ยากก่อน
แต่ออกยากตอนเนี้ย รอก่อน
ยัดแม่ห้าวเฮียอะไรอ่ะ
เออมันห้าวมากเลยมันออกมาแล้วมันก็ตายสองอะมึงเห็นปะล่ะ
เอองงยิบหายไอ้สัตว์ เก็บ option ไปได้นะเว้ย
แล้วมันก็สุนมาก
เออแล้ว
เอกสีไง
แล้วมันก็สุนมากเลยนะเออ
เอกสีไหม
นั่นไงมันอยู่บ้านแล้วเพื่อนมันสโมกแล้ว
ไปไอ้โบปะ
เออ
โบ
รอขึ้นพร้อมกัน
ต้องออกพร้อมกันโบ
พร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว
เสียงรถอ่ะเนี่ยมึงเห็นร่องข้างหลังไหมวนกลับไปเลยเพื่อนร่องเล็กเนี่ย
ไป
เป็ดแม่งเปิดประทุนด้วย เจ้าโคตรอันตราย
เมื่อไรมันออกมายิงกูยาก
สโมกอยู่บนเขาอะ
มาร์คสามเหรอบี
ประมาณมาร์ค3เลยเพื่อนเนี่ย แล้วอยู่ขวาใกล้ๆเลย
ใช่ตรงนี้ปะวะ ว่าไม่ใช่อะเนี่ย
ว่าไม่ใช่เป็ด
เดินข้างหลังเปล่า
เออเดินหลังกูเนี่ย
ถอยนะกูถอยเดินหลังนะ
เออ นี่แหละหลุมเนี่ยหลุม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  นี่แล้วมึงปิดอีกฝั่งหนึ่งของกูอะโบ แต่มึงปิดฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยปิดฝั่งบ้านอะ
ไหน
ไม่ใช่โบถอยหลังหน่อยโบถอยหลังถอยหลังพี่ขวาหน่อยโบ
ฝั่งบ้านฝั่งบ้านฝั่งบ้าน
เออนั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องชิดกันมากก็ได้รถอะ
เฮ้ยสวย
เจ็บเลยเพื่อน
บ้านเหลือสองตัว
เมื่อกี้
รถมารถมารถมาไกลๆ
mark 3มีคนยิงมึงนะถ้าฟังไม่ผิดอะ
เออ เออ เราคราวนี้เราอยู่เฉยๆเว้ยเราไม่ต้องให้โดนเปิดน็อกเราอยู่เฉย
ต้องนอนฝั่งมึง
พี่แกนอนด้วยกันลูกเดียวไปเลยนะเว้ยมันแก้ตัวไม่ได้ถ้ามึงนอนห่างกันนิดนึงอะได้อยู่
ๆเอ๊ะ
นิดเดียวนิดเดียว เออปิดเหลี่ยมไว้ ก็ลูกเดียวอยู่ดี
ไม่กลัวดิ
อาจจะเดินไปนะ
เอ้ยไม่เป็นไรเปลี่ยนไม่ตายไปก่อน3ถ้ามันเนตตรงไอ้โบนะ
คนเยอะแยะไอ้เหี้ย20 คน
แบบเมื่อกี้นะ
อ้าวเมื่อกี้เห็นไหมล่ะนี่มันมาทิ่มเรามันโดนนี่ยิงซัดตายห่าไปเลยเห็นป่ะ
เออ
แต่เมื่อกี้มันค้างเลย
เออ ข้างไหมล่ะพี่ตายห่าไป2 ตัวน่ะคุ้มไหมล่ะ
เออไอ้เฮียเดินขึ้นมาบนเขาเรา
ไม่ได้คิวป่ะเอ้ยได้พี่กินตัวหนึ่ง
ได้กูตัวหนึ่ง
สรุปพี่กินโดนเนตตัวที่มาชิดไอ้เป็ดตัวซ้ายใกล้
ใช่ใช่ใช่ตัวเด่นมาร์คสี่
จริงจริงแล้วกูว่ากูน่าจะได้น็อกมันอะถ้ากูไม่ปิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหี้ย
ไม่เป็นไรเว้ยอันนี้คือมัน
ไม่อันนี้คือตอบ
ไม่ กูมองว่าสุดท้ายแล้วหลุมนั้นเล่นได้ไงคำตอบมันอะเออ
เล่นได้เฮีย
ได้ชิวไอ้เหี้ย
จริงๆมันควรจะแชมป์ด้วยมัน4 คนอะมาร์คหนึ่งอะ
ใช่ใช่คือถ้ารับจริงๆอ่ะระเบิดจากบ้านอ่ะไม่ถึงเรานะถ้าจะปาให้ถึงต้องมาเขามาร์คสี่แล้วค่อยปาใส่พี่เหมือนเมื่อกี้
แอบดูหน่อยว่าโบ
ของมึง
บนเขามีตรงนี้อย่างนี้มาร์คเหลืองกูนะ รอเก็บคิว
ที่เดิมอะไรอ่ะ
มันเห็นกูปะวะไม่เห็น
เริ่มมันไส้แม่งแล้ว
<laughs>
ห้าวเหลือเกินไอสัตว์
ไม่เอาใหญ่อะ
เออห้าวจริง
วงน่าจะวงเราอีกได้อีกสองวงกูว่า มันก็ต้องเราสองวง วงมันทุ่งอ่ะ สวย
สโมกกูพึบเลยนะ
ตอนนี้พวกมึงสุ่มเสี่ยงสัสๆเลย
มันตอนแรกคือสุ่ม
กูว่ามาร์คเหลืองไม่น่าลงกูว่ามันน่าจะไปอย่างนี้ต่อว่ะ
เออกูคิดเหมือนมึง
วนไป
เพราะว่ามันมีคนค้ำได้อ่ะ
เนี่ยเราฆ่าพวกนี้ ไม่ถ้างั้นเราตั้งโซนถูกแล้วไงเนี่ย
ตอนนี้มึงต้องรอรับเนินนี้
วิ่งอยู่โบ
กับแพะ ลายมาร์คสาม
อี วิ่งขึ้นตัวเดินกูยังไม่ยิงนะ
ไม่เห็น
มาให้มาสาม ขึ้นไปแล้วหลังเขานั้นเลย
รถกูดูหลังดีกว่าเบเป็ดบ้านอ่ะ
บ้านเหลือแค่สอง
โบระวังหลุมเส้นน้ำเงิน
ฟังอยู่โหแม่งวิ่งมาฟรีเหมือนกันนะ
ถ้า
ไอ้โบมึงเล็งบ้านไปก่อน
บ้านออกอ่ะ ถ้าบ้านออกเราแค่ไปคิดมาร์กหนึ่งไปเพื่อน แต่คนก็ตายกันหมดไอ้เหี้ยเราใจเย็น ดูดิ
ใช่ใช่ไอ้ยกลางถนนนี้มีคนนะได้ยินใช่ไหมมา
ใช่เหรอพี่
เสียงมินิอะเมื่อกี้
เออดีแล้ว
ห้องน้ำปะ
ห้องน้ำ
บ้านยังอยู่นะ
เออ
บ้านยังไม่ออกเอ้ยเล็งได้นะเป็ดเพื่อน เพราะมันต้องวิ่ง
ระวังโดนมาร์คสี่
บ้านใช่ไหม
บ้านนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นไงกระโดดออกมาแล้ว
ลงไปไหน
อาจจะวิ่งโดดไปหลังบ้านตรงนี้
เฮ้ยนี่ไง
อยู่กลางบ้านมาสาม
เห็นแล้ว
มันโดนคนอื่นยิงอยู่
วิ่งลงมาพี่บอกว่าเดี๋ยวพี่มาให้ห้องน้ำมีมาร์คสี่
เรื่องรู้เรื่อง
จากกลางถนน
บ้านยังอยู่เลยตัวนึง
มึงขาดเลยดีกว่าบอ
กูล็อกขาเลยดีกว่า
เผื่อได้คิวอ่ะ
กู
หลังยิงหลังยิงหลังยิงหลังบน
เห็นแล้ว
อย่าชุบเลยนะเป็ดอย่าเพิ่งชุบ
ต้องสโมกก่อน
ต่อไป5ลูกนะ
มันคุณภาพกับบ้านมันต้องไปก่อน
มันยิงคนอื่นแล้วตัวนี้ยิงไงบอกว่า เข่านี้ยิงนะ พักสาม
อืม
ตัว RN น่าจะเป็นตัววิ่งลงมา
ตอนนี้ใครยิงเรามันก็ตายหมดอะ
เออใช่ใช่ใช่
แต่ การป้องกันไอ้เหี้ย
เออใครยิง
การกระดักทำงานไอ้สัส
ตอนนี้ใครแบบต้ามาเอาเราแม่งก็ตายห่าหมดอะ
เปลี่ยนน้ำเปล่าปั๊มไม่เสร็จเลย
เออ
เริ่มไปแล้วหลุมมาร์คสี่
แต่กูต้องนอนฝั่งเดียวกับมึง
น่าจะเป็นเนินมาร์คสามนี้ไฟกัน มาเล่นร่องนี้ได้นะไอ้เป็ดนิดนึง
เออ
ปากกูอะถ้ามีรถบิวปิดขวา
เอา
โอ้โห แม่
เอา
2 เมตร หลังมึงเพื่อนคนนี้
มันนอน ไม่ได้จริงๆว่าตัวเหี้ยเนี่ย
เอา มีแค่ตรงกูย่าที่นอนได้
ไอ้เป็ดได้ล้อรถคันนี้ช่วยชีวิตไว้
ไอ้เหี้ย
อ่ะกูเลยได้สโมกเพิ่มเลยทีนี้
<laughs>
สมองไหลเลย
ไอ้เหี้ย 2 เมตร
เอาอันดับแล้วนะ อันนี้เอาอันดับแล้ว
เอาแชมป์ดิเอาแชมป์เอาแชมป์
ไอ้เดี๋ยวเป็ดได้อีก3 คิว มึงสมมติปินหลังได้นะเพื่อนมึงรู้นะว่ามันยิงมาจากไหนอะถ้ามันจะซัดกับไอ้เหี้ยพวกนั้นอะ
อืม
ถ้ากูเห็นตัวมึงคาน
โอ้โห วงมึงสัสๆเลยว่ะ วอร์มปาร์กออกให้ก่อน
เออ
ไอ้นี่เหลือคนเดียวที่ขับรถอยู่คือไอ้นี่แหละ
อืม
ไม่ใช่ดิ ที่ขับรถอยู่คือเพื่อนมันที่บ้านไปเปิดเขาน็อก
สองคนที่บ้าน
โดนล้าไป
จากเธอ
แบบลูกเกี้ยงลอยมาบึ้ม
เบิ้ม
ตายไปกูไปโกสา
มันก่อสร้างไม่ตายหรอก อ้าวโดนสวนกันแล้วไอ้เหี้ยอยู่เพื่อนบ้านกันตั้งนานเนี่ยไอ้พวกโอพีกับเฮ้ยหลัง
เฮ้ย เชี่ยอะไรอ่ะ
ไหนเปรี้ยวอะไรเปรี้ยวจัด
ไปกู
เฮ้ยเพื่อนมันน็อกอีก
เออปล่อยมันน็อกทิ้งไว้แล้ว ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงนะขอนับคิดก่อนนะ โอพีมีตายแน่นอน
มาไงเขาไอ้เหี้ย
2 1
ความห้าวไม่เข้าใครออกใครจริงๆ
มีโอกาส2 1 3อยู่เพื่อน
ใช่
มีโอกาส
เนี่ยจะลอยมาไหมเนี่ย
แต่หน้ามึงอะ2ระเบิด2 2 1 1ด้วย
อืม ไม่อยาก อย่าสนใจครับแชทใครที่ไม่เข้าใจวิธีการเล่นก็ปล่อยครับไป ตายปะ
ใช่ซ้ายเสียงเนินเสียงเนิน
ใช่ ซ้ายไกลหน่อย หลังเนิน
อะไรอะก็มาดิ
ขอให้เพื่อนใจเย็นใจเย็น
มาดิ เอามาดิไอ้เหี้ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
สมองปิดหลังสมองปิดหลังได้เพื่อน
เอาไป
น้องสมองปิดหลังด้วย สวย
พอละ
มาดิสัตว์มาดิ
พัดสุดแม่งเลยไอ้เหี้ยระเบิด
คำสามไหมตรงเนี้ย
มาดิเหี้ย
ไว้เฮ้ยระเบิดตรงนี้มึงสวยว่ะ
โอ้
ไม่ถึงด้วยนะ
เมื่อกี้มึงวิ่งตามป่ะ
เออ อืม
ระเบิด Duckmanz แม่งก็คือระเบิด Duckmanz จริงๆ
แอมป่ะ เออจริง
เฮ้ย
ซ้ายสโมก
ใช่ไหมไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
กูเหมือนเห็นเป็นเนินขั้นสโมกนะที่มันมีสโมก2ลูกแล้วเหมือนเป็นเนินอะมีเนินอยู่ประมาณมาร์ค3
เฮ้ย
เอาเข้ามาดิ
มาดิเฮีย
เข้ามาดิไอ้เหี้ย
จะแยกเล่นไอ้น้อง
เออ
จะเอาพี่ต้องมาคู่
นั่นแน่ไอสัตว์ เฮ้ยหลุมไม่ใช่ที่มึงยิงน็อก LGDY มันเล่นได้เลยนะ
กูเห็นมึงนะ
นี่ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ก็บอกแล้วอย่าแยกเล่นเอาพี่อะ ต้องมาคู่
เอาให้สุดไอ้เหี้ย
เอาแน่น้ำได้นะมุมนี้
Duckmanz กูเข้าไปเป็นไง
บอก
ไอ้เป็ด
ว่า
1 1 1 1 1หมดเลย
โอเค เฮ้ยลุมมันก่อนเพื่อนลุมมันก่อนลุมที่นี่ก่อน มึงอะตายซะไอ้เหี้ย ลุมที่นี่ก่อนลุมที่นี่ก่อน ไอ้เหี้ยดู easy สุดนั่นไงจะได้
มึงยิงดิมึงยิงใส่เราควันดิมันจะได้ช่วย
อ้อมมากูปะเนี่ย
ใช่กูว่าใช่นะ
ไม่เอานะเพื่อนลุมที่นี่ก่อน
รู้งานนี่
โรงงานโรงงานโรงงาน
รู้งานนี่ลุมมันก่อนลุมมันก่อน
หมดปะ
ไอ้ที่นี่โดนลุมไปสัตว์หนีเลยใช่ไหม กูยิงติดหัวแล้วเพื่อน
ระวังหลังเข้า
กูยิงติดหัวแล้ว คุยถอกเจ็ดแม่ก็มาดิสัตว์กูก็มีแฟดอะ
เฮ้ยเอามึงเอามึง
เยอะกว่าด้วย แล้วกูก็ใจกับมึงด้วย อยู่ได้ว่าไอ้เหี้ย
มาดิ
ไอ้ตัดไม่น่าวัดเลย
ไอ้ ตกกระบาลมึงที่หาย้
โอ ไม่น่าวัดเลยแม่
ไอ้เหี้ยอยากตกกระบาลแม่งเลย ถ้ามันโคตรดีตลอดท้ายใจร้อน
ไอ้เอ้ยของมันกำลังขึ้นไงเพื่อน